สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของปอดบวมที่เกิดตามหลังหัวใจหยุดเต้นนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ICU พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการโรคปอดและ ICU ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของปอดบวมที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราหัวใจหยุดเต้นนะครับ ว่ามันมีความสำคัญอย่างไรและต้องทำอย่างไรต่อ ส่วนในเรื่องของการป้องกันผมจะพูดในคลิปถัดไปนะครับ ข้อมูลก็ได้มาจากเรื่องของ การติดเชื้อในปอดนะครับ หลังการใส่เครื่องช่วยหายใจในผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้นนะครับ ก็ เป็นการรวบรวมข้อมูลลงในวารสารชื่อ Medicina ในปี 2025 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ โดยปกติแล้วเวลาที่เรา มีหัวใจหยุดเต้นเกิดขึ้นนะครับ มันก็จะมีหัวใจหยุดเต้นในโรงพยาบาลกับนอกโรงพยาบาลใช่ไหมครับ เราพบว่าในนอกโรงพยาบาลเนี่ยอัตราการรอดชีวิตเนี่ยจะอยู่ประมาณ 8-12% เท่านั้นเองไม่ได้สูงนะครับ ส่วนในโรงพยาบาลอัตราการรอดชีวิตเนี่ยอาจจะประมาณ 24% นะครับ ซึ่ง สาเหตุที่รอดชีวิตเยอะก็ส่วนหนึ่งคืออาจจะอยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้องขึ้นกับลักษณะของผู้ป่วยและสาเหตุที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นอีกนะครับ คราวนี้เวลาที่หัวใจหยุดเต้นเนี่ยถ้ามันมีปอดบวมขึ้นมานะครับ เวลาหัวใจหยุดเต้นเราช่วยกู้ชีพ เราจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ แล้วก็เครื่องช่วยหายใจใช่ไหมครับ ถ้ามันมีปอดบวมเกิดขึ้นมานะ หลังหัวใจหยุดเต้นเนี่ย ตรงนี้มันมีผลต่อการพยากรณ์โรคว่าเอ๊ะเขาอาจจะเสียชีวิตได้เลยนะ เพราะว่ามันมีการติดเชื้อแทรกซ้อนขึ้นมาทำให้ร่างกายเนี่ยมันเป็นหนักมากขึ้นนะครับ ถามว่าเมื่อไหร่เราจะเรียกว่าปอดบวมหรือว่าปอดอักเสบนะครับ ก็คือเรามีการติดเชื้อที่เนื้อปอดนะครับ แล้วภาพเอ็กซเรย์ก็เห็นว่ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้น มีอาการทางคลินิกเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีปอดบวมเนี่ยนอกโรงพยาบาล หรือก่อนที่เราจะมานอนในโรงพยาบาลเนี่ย 48 ชั่วโมงหรือ 2 วันนะครับ ตรงนี้เราจะเรียกไอ้ปอดบวมนั้นว่า Community Acquired Pneumonia นะครับ หรือย่อว่า CAP เวลาเราเจอเห็นคุณหมอเป็นโรค CAP เนี่ย CAP นี่ก็คือหมายถึงปอดอักเสบนะครับ หรือปอดบวมที่เกิดนอกโรงพยาบาล แต่ถ้าเกิดหลังจากที่เรานอนโรงพยาบาลไปแล้ว 48 วัน ไอ้ 48 ชั่วโมงขอโทษ 48 ชั่วโมงนะ เราจะเรียกว่าเป็นปอดบวมที่เกิดในโรงพยาบาลนะครับ เราเรียกว่า Hospital Acquired Pneumonia หรือว่า HAP นะครับ HAP ก็คือเป็นคำย่อของปอดบวมในโรงพยาบาล CAP เป็นปอดบวมนอกโรงพยาบาล แต่ถ้าเกิดตามหลังใส่ท่อช่วยหายใจแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเรียกว่า Ventilator Associated Pneumonia หรือว่า VAP VAP เนี่ยก็คือเป็นคำที่บอกถึงผู้ป่วยเป็นปอดบวมหลังจากใส่เครื่องช่วยหายใจไปแล้ว 48 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งการที่ ใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วเกิดปอดบวมตามมานะครับเราก็จะต้องพิจารณาว่าโอเคเราใส่ไปแล้วนะนับจากตอนที่ใส่เนี่ยนับไปเลย48ชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ยแล้วเกิดปอดบวมขึ้นมาก็คือเป็น VAP นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดในกรณีที่คนไข้เขาต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ที่บ้านอยู่แล้วล่ะแล้วถ้ามาที่โรงพยาบาลจะเรียกว่าเป็น VAP ไหมคำตอบก็คือเขาบอกให้นับตั้งแต่ มาถึงโรงพยาบาลปุ๊บก็นับเป็นชั่วโมงที่0ใช่ไหมครับนับไป48ชั่วโมงหลังจากนี้ถ้าเกิด ปอดบวมขึ้นมาก็เรียกว่า VAP นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาใส่ท่ออยู่แล้วเขาถอดท่อช่วยหายใจได้เนาะถอดท่อช่วยหายใจได้แล้วกลับมาใส่ใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะเรียก VAP เมื่อไหร่นะครับเขาก็บอกว่าให้นับชั่วโมงที่0ก็คือหลังจากใส่ท่อเข้าไปใหม่ก็นั่นก็เป็นชั่วโมงที่0ใหม่นะครับให้นับจากตรงนั้นนะครับอันนี้ก็คือการนับว่าเป็นปอดบวมที่เกิดจากการ ใส่ท่อช่วยหายใจไหมนะครับ คำถามก็คือว่าบางคนสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมใส่ท่อเนี่ยเราถึงต้องเกิดปอดบวมนะ ต้องเข้าใจก่อนว่าท่อที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเราใส่เข้าไปเพื่อหวังว่าจะไปช่วยการหายใจช่วยปอดที่ทำงานไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ท่อนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ผ่านจากบริเวณปากเราเข้าไปสู่ในหลอดลมใหญ่ของปอดเลย ซึ่งปกติเวลาเชื้อโรคเนี่ยมันจะเข้าสู่ปอดของเราเนี่ยมันจะต้องผ่านขนจมูกผ่านคอหอยของเราใช่ไหมครับ ผ่านกล่องเสียงอะไรหลายๆอย่างลงไปหลอดลมแล้วถึงเข้าไปที่ปอดได้แต่การที่มีท่อที่เป็นสิ่งผิดปกติเนี่ยมันทำให้เชื้อโรคเนี่ยเหมือนมีทางลัดผ่านเข้าจากอากาศเข้าสู่ในปอดเราได้โดยตรงเลยนะครับผ่านพวกภูมิคุ้มกันของเรากลไกปกป้องร่างกายของเราเนี่ยได้เลยได้โดยตรง รวมทั้งไอตัวท่อเนี่ยมันเป็นสิ่งแปลกปลอมที่มันอาจจะมีเสมหะมีอะไรไปเกาะเชื้อโรคก็สามารถไปเกาะและเพิ่มจำนวนบริเวณนั้นได้ด้วยนะครับมันก็ทำให้คนที่ใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยเป็นปอดบวมได้ง่ายขึ้นพบได้ถึง 24% นะครับที่เป็นปอดบวมหลังใส่ท่อช่วยหายใจนะครับเชื้อโรคที่เราพบบ่อยๆเนี่ยมันก็เป็นเชื้อแบคทีเรียนะครับซึ่งแบคทีเรียเราเจอบ่อยเนี่ยจะเป็นชื่อเชื้อนะครับชื่อว่า Staphylococcus aureus หรือว่า Pseudomonas aeruginosa ซึ่งพวกนี้เป็นเชื้อที่พบได้นะครับ หลังจากที่ใส่ท่อช่วยหายใจไปแล้วเป็นเชื้อที่พบบ่อย ถามว่าเราจะวินิจฉัยไอ้ภาวะ VAP เนี่ยอย่างไรนะครับปกติคุณหมอก็จะดูเอ็กซเรย์ปอดนะครับถ้าเอ็กซเรย์ปอดอย่างน้อย2ครั้งเนี่ยมันมีความผิดปกติของใหม่เกิดขึ้นนะครับหรือว่ามันมีมากขึ้นเป็นสีขาวทึบเป็นฝ้าเป็นโพรงหนองพวกนี้ ก็ถือว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีลักษณะหนึ่งอย่างเช่นมีไข้สูงมีเม็ดเลือดขาวขึ้นหรือต่ำลงผิดปกตินะครับหรือว่ามีอาการสับสนในคนสูงอายุที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยอันนี้เป็นอาการหนึ่ง ของปอดอักเสบได้นะครับร่วมกับลักษณะอีก2อย่างก็คือเช่นเสมหะมากขึ้นเสมหะเป็นหนองเหนื่อยหายใจเร็วไอ ฟังเสียงปอดแล้วมันมีเสียงผิดปกติ หรือค่าออกซิเจนในเลือดมันต่ำลงอย่างเงี้ย พวกนี้มันก็จะเข้าได้กับปอดอักเสบที่เกี่ยวข้องกับการใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ ถามว่าคนหัวใจหยุดเต้นมันเกิดปอดบวมเยอะขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราหัวใจหยุดเต้นเนี่ยเราไม่รู้ตัวใช่ไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยอาหารที่อยู่ในกระเพาะอาหารเนี่ยมันอาจจะท้นขึ้นมาแล้วก็สำลักขึ้นมาในคอ แล้วก็สำลักลงเข้าไปในปอดได้นะครับ พวกนี้คนหัวใจหยุดเต้นก็มีโอกาสเกิดได้นะครับ รวมทั้งเวลาเรา ป่วยหนักเนี่ยเม็ดเลือดขาวมันทำงานแย่ลงนะครับ มันก็ติดเชื้อง่ายขึ้น พวกโรคประจำตัว การเคยผ่าตัด หรือเคยได้รับยาฆ่าเชื้อเนี่ย พวกนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ติดเชื้อได้นะครับ การกู้ชีพคือการที่คุณหมอไปกดหน้าอกนะครับ ไปช่วยหายใจตรงนี้เนี่ย มันก็สามารถทำให้ เรื่องของ ตอนกู้ชีพ ตอนต้องใส่ท่อ ตอนทำหัตถการตรงนั้นเนี่ย เชื้อมันก็เข้าสู่จากบริเวณในช่องปากเข้าไปสู่ในปอดได้นะครับ การช่วยชีวิตโดยการลดอุณหภูมิลงเพื่อรักษาสมองเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยอุณหภูมิที่ต่ำลงก็ทำให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้แย่ลงนะครับ มันก็ทำให้ติดเชื้อง่ายขึ้นอีก รวมทั้งอุปกรณ์ช่วยหายใจแหล่งน้ำไม่สะอาด ซึ่งอันนี้อาจจะพบในประเทศที่ด้อยพัฒนาอย่างเงี้ยนะครับ บางทีแบบอุปกรณ์ไม่ดี อุปกรณ์ฆ่าเชื้อไม่ดีอย่างเงี้ย พวกนี้ก็ติดเชื้อเพิ่มได้ นี่คือเป็นสาเหตุที่ทำให้คนหัวใจหยุดเต้นเนี่ยเกิดปอดบวมได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ